สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ JainRawiss นะ ก็วันนี้มาโผล่กันที่โตเกียวญี่ปุ่นอีกแล้ว ที่แรกที่เราจะพาไปก็คือฮานาบิโอริซึ่งที่เนี่ย ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นสวน แล้วก็มีส่วนค่าเข้าออนเซ็นแยกต่างหากเนาะ ซึ่งออนเซ็นอะเราดูในรูปมันดูสวยมากเลยนะ แต่ว่าวันนั้นเราไม่มีเวลาเนาะ ก็เลยจะพามาชมสวนกันนะทุกคน ตอนที่เนี่ยตอนกลางคืนน่าจะสวย พอเราเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าที่เนี่ยติดกับ สวนสนุกก็คือโยมิอุริแลนด์นั่นเอง ซึ่งโยมิอุริแลนด์อ่ะเขาจะมีสวนน้ำด้วยนะ แต่ว่าช่วงที่เราไปไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เป็น Starbucks ที่อยู่ในฮานาบิโอริเนาะทุกคน เมนูใหม่ก็อร่อยดีนะ แต่ก็จะอันนี้ก็จะหวานๆนิดนึง แล้วก็อีกเมนูนึงอันนี้ก็อร่อย เป็นชาช่วยให้สดชื่น ข้างในก็จะมีแอร์เย็น มีตู้ปลา แล้วก็มี เอ่อ พืชพันธุ์ต่างๆให้เราชมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูซิว่าสวนสนุกที่อยู่ติดกันเนี่ย เขาจะมีอะไรให้ทำกันบ้างเนาะ ก็สามารถเดินเชื่อมกันได้เลย แต่ว่าค่าเข้าเนี่ยจ่ายแยกกันต่างหากเนาะ มาที่สวนสนุกค่าเข้าก็จะต้องจ่ายด้วย แล้วก็ถ้าจะเล่นเครื่องเล่นนะก็ต้องจ่ายแยกต่างหากเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีตั๋วแบบ unlimit เป็นแบบรายวันอยู่แหละ ซึ่งเราไม่ได้คิดจะเล่นเยอะขนาดนั้นเนาะ เราก็เลย จ่ายค่าเข้ามา แล้วก็ถ้าอยากเล่นอันไหนเดี๋ยวค่อยไปจ่ายแยกเอา ก็อันแรกที่มานั่งดูเขาเล่นกันนะ ก็คือเป็น roller coaster ซึ่งเราว่ามันสูงมากเลยนะ แล้วก็แบบยาวมากด้วย แล้วก็พามาเดินเล่นเนาะ ในนี้ก็จะมีการแสดงของเด็กด้วยนะ อันนี้ก็คือแบบ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีเนาะ เป็นธีมอันปังแมนเนาะทุกคน ก็พาลูกๆหลานๆมาที่นี่ได้นะ ถ้าแบบ ไม่อยากไปเผชิญคนเยอะๆในดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยเนาะ ที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกนึง ที่ทุกคนสามารถมาเล่นเครื่องเล่นมา enjoy กันได้ แต่ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะที่นี่ แต่เขามีสวนน้ำเนาะ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ ก็น่ารักดีเนาะ เป็นธีมอันปังแมน <laughs> ก็ต่อมาพามาช้อปปิ้งกัน ช่วงนี้กิฟต์ซานริโออะไรอย่างงี้ฮิตกันมากเลยเนาะในคนไทย มีกิฟต์เคอร์บี้ด้วย และนอกจากนี้นะทุกคนก็จะมีแบบกิฟต์หลากหลายแนวมาก นอกจากนี้มันจะมีกิฟต์เป็นแบบโปเกมอนด้วยอะ ชินจัง ซานริโอ มาริโอ ต่างๆนะทุกคน ใครชอบ character ไหนก็สามารถมาดองกี้กันได้เลย ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็เลยมาเดินตรงข้างๆดองกี้ที่โคราคุเอนนะ ก็จะเป็นโตเกียวโดม พระจันทร์เต็มดวงวันนี้ก็สวยมากๆเลย พอกลับมาถึงโรงแรมแล้วก็จะลองใช้บาธบอมที่เราซื้อมากันสักหน่อย ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเหมือนกล่องจุ่มในตัวด้วยนะ ก็คือพอเราแบบโยนบาธบอมไปแล้วใช่ไหม พอมันละลายน้ำอะ ไอตัวตุ๊กตาสุ่มข้างในอะก็จะลอยขึ้นมาเนาะ ซึ่งเราซื้อมาเป็นธีมชิบะเนาะ เพราะว่าชอบชิบะ เดี๋ยวเรามาหยอดให้ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะ ตัวบาธบอมอันเนี้ยก็คือจะทำให้น้ำอะมีสีแล้วก็มีกลิ่นเนาะ ถ้าแต่ละซองอ่ะมันก็จะมีกลิ่นที่ต่างกัน อันเนี้ยที่เราซื้อเป็นตัวชิบะอันเนี้ยมา เราไม่รู้นะว่าคือเราไม่ได้ซื้อแพ็คเดียวกันมาสองอันนะ เราไม่รู้ด้วยว่ากลิ่นมันสุ่มไหม ไม่ได้อ่านดีๆด้วย แต่ว่าอย่างอันนี้มันจะเป็นกลิ่นสะอาดๆหน่อย โยนไปแล้วก็จะเป็นฟู่ๆอย่างนี้เลย คิดว่าทุกคนน่าจะเคยใช้บาธบอมกัน แล้วพอมันละลายเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมีตัวตุ๊กตาลอยขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นการแบบได้อาบน้ำไปด้วย แล้วก็ลุ้นกล่องจุ่มไปด้วย ซึ่งเราได้เป็นชิบะสีขาวตัวนี้ที่ถือขวดนมสีชมพู น่ารัก แล้วก็กลิ่นหอมๆมันติดตัวตุ๊กตาตลอดเลย เอามาดมเล่นได้เลยนะ แล้วก็วันถัดมาเราจะพามาไหว้พระกันนะทุกคน ไหนๆก็มาถึงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้ว ก็ที่แรกที่เราจะพามาไหว้ก็คือวัดคันดะนั่นเอง ซึ่งวัดคันดะแห่งเนี้ยเขาจะมีที่ขายเป็นพวกแบบแบบตู้หยอดด้วยนะ แล้วก็รวมถึงถ้าใครมาทันก่อนที่เขาจะปิดอ่ะ เขาก็จะมีขายอีกโซนหนึ่งเป็นโซนใหญ่ๆเลย แล้วก็พามาที่ยูชิมะเทมมังกุเนาะ ที่นี่คนญี่ปุ่นเขาจะนิยมมาขอแบบพวกเรื่องสอบกัน แต่วันที่เราไปอ่ะ เราก็เห็นคนที่เป็นแบบเพิ่งเริ่มงานใหม่ เขาก็มาขอกันเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เราก็มาขอเรื่องงาน แล้วก็จะมีเครื่องรางขายอยู่ตรงนั้นเนาะ ครั้งนี้เราก็เสี่ยง เซียมซีหรือโอมิกุจิมาด้วย เลือกอันที่เป็นมังกรทอง เสร็จแล้วเราแน่นอนต้องมาช้อปปิ้งขนมต่อเนาะ แล้วมาเลือกขนมเล็กๆน้อยๆ ช็อกโกลงช็อกโกแลตอย่าให้ขาด ยี่ห้อนี้อร่อยนะ แนะนำให้ไปลอง มันจะมีเหล้าข้างในเนาะ แล้วก็ความจริงมันมีอีกอันนึงเป็นรสแบบที่เป็นชาข้างในก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้เราอยู่ที่ทาเคย่าเหรอ ตึกม่วง ที่คนไทยชอบไปกัน ถ้าอย่างอันนี้ใครชอบสโนปี้ก็มาลองเล่นดูได้นะ แล้วก็มีเป็นสมุดเหมือนเป็น planner เนาะทุกคน รวมทั้งมีแบบพวกเครื่องสำอาง สกินแคร์ ตัวนี้จะเป็น hair care เนาะ ของชิเซโดเขาก็ออกลายใหม่มาด้วยเนาะ เนี่ย อย่างตัวที่เราใช้กันก็จะเป็นฝาแดงอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ออกลายใหม่กันมา แล้วก็มีเป็นพวก เอ่อ ที่แปะให้หัวแบบไม่มันอะ เป็นแป้งที่เวลาหัวมันแล้วก็แปะๆเหมือนคล้ายๆสมัยนี้เขาฮิต dry shampoo ใช่ไหม แล้วมาสะดุดตากับอันนี้อีกแล้ว กล่องจุ่มแบบบาร์บอม ชอบเล่นมากเลยตอนอยู่ญี่ปุ่นชอบแช่ออนเซ็น ชอบแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบาร์บอมอีกแบบหนึ่งเนาะ มีแบบไอ้นี่ด้วยนะ แบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะ ความจริงอยากจะกวาดมาให้หมดเลย แต่ก็ เดี๋ยวไว้อีกอีกรอบหนึ่งเนาะ ได้ไปอีกแล้วแน่นอนจะไปเล่นกล่องจุ่มอันนี้ชอบอะ อันนี้เป็นโซนกันแดดนะทุกคน วาร์ปมาโผล่กันที่คิดดี้แลนด์เนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบเป็นสุ่มพินอะ ช่วงนี้กล่องสุ่มกำลังฮิตนะ ก็ถ่ายมาให้ดู อันนี้คือเป็นแบบ ซองๆที่เราจะมองไม่เห็นข้างในเนาะ แล้วเราก็จุ่มพินว่าเราจะได้ลายไหน ซึ่งเราว่าพินข้างในมันสวยนะ เราก็โดนมาหลายอันเหมือนกันของจิบิเนาะ แต่สมัยนั้นกล่องจุ่มมันยังไม่ฮิตอะ อะ แวะมาซื้อโอนิซึกะไทเกอร์ให้ญาติด้วยเนาะ แล้วเวลาสุขสนุกสุขสนานก็หมดลง ก็เรามาจองบัสนั่งไปที่ สนามบินกันเนาะ ระหว่างนั่งบัสก็เก็บบรรยากาศ ของญี่ปุ่นมาฝาก ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเล็กๆน้อยๆ คือเราไม่ได้มาเที่ยวด้วยแหละ เรามาทำงานเนาะ ก็เลยอาจจะเก็บภาพมาฝากได้นิดหน่อย ก็หวังว่าจะ ช่วยให้ทุกคนอยากไปญี่ปุ่นกันมากขึ้นไหมนะ ก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู ลืมลืม ก่อนไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่สนามบินอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตไอ้นี่กันใช่ไหม นิวยอร์กชีสเค้กเนาะ พอดีตอนที่เราไปอ่ะเขาเติมของพอดีก็เลย นี่ มีให้ซื้อเยอะแยะมากมาย ยังไม่มีใครมาหยิบ